นี่คือจอพกพาของ Arzopa นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น A1 นะ ซึ่งเขาดีไซน์มาสวยมากครับผม ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือผมต่อจากกล่องทีวีนะครับ เพื่อใช้จอนะ เอาไว้ดูคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราชอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูการ์ตูนหรือดูหนัง หรือดูซีรีส์ครับผม ก็สามารถดูได้นะ หรือไว้ต่อกับโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ต่อกับคอมพิวเตอร์ PC ก็ได้นะ ต่อ Xbox PlayStation ได้หมดเลยครับผม เพราะว่าเขาจะมีสาย HDMI แถมมาด้วยนะครับ และจอตัวนี้เขาจะมีลำโพงในตัวนะครับ ส่วนความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ 180p สำหรับจอตัวนี้จะต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ โดยใช้สาย Type C นะสำหรับสายเนี่ยเขาก็จะแถมมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย Type C ให้มา 2 สายแล้วก็สาย HDMI นะครับ แถมมาด้วย 1 สายนะ มีจอเสริมก็ถือว่าดีอีกแบบครับผมพกพาง่าย เพราะว่าขนาดเขาไม่ได้ใหญ่เลย ถ้าสนใจพิกัดผมหามาให้แล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อและเลือกเป็นเก็บปลายทางได้เลย อย่าลืมนะครับ ถ้าจอเสริมต้องยกให้ Arzopa